เตรียมความพร้อม เดี๋ยวก็จะรอลุ้นว่าคืนนี้หมึกจะเข้าดีไหมแต่ ตอนตกก็ถือว่าได้จำนวนดีเลยนะแต่ละคนได้กันหลายตัวครับ เกือบสิบตัวเกือบทุกคนแต่มีอยู่คนเดียวครับตกไม่ได้มันจะเป็นอาถรรพ์ทริปนี้ไม่รู้เป็นไรทุกทริปนะครับจะมีอยู่คนเดียวนะครับผม คนเดียวไม่ได้ ครับขั้นตอนการครอบหมึกก็แต่ละพื้นที่จะทำไม่เหมือนกันนะครับ บางอย่างที่ผมเคยไปลงจังหวัดตราดเนี่ยเขาเป็นลักษณะการล้อม แต่จังหวัดแถวชลบุรีพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะเขาเรียกว่าการครอบนะครับ การครอบแบบตราดอะไรเขาจะเรียกว่าเฉนะครับผม นะฮะตอนนี้ก็รอดูรอดูอยู่นะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งวิธีการครอบก็คือจะกางคันออกไปแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มค่อยๆหรี่ไฟลงปิดไฟแล้วก็จะหรี่ไฟเพื่อเรียกให้ปลาหมึกขึ้นมานะครับผม ไต่นนท์เขาไม่แค่หรี่ไฟอย่างเดียวนะครับไต่นนท์ทำไงนะเหมือนเหมือนอะไรนะเหมือนเงาะใช่ไหมเรียกเรียก สวดมนต์ด้วยไหม
เคาะหม้อเรียกป๊อกป๊อกป๊อก
อ๋อโอเค
มันก็จะขึ้นมา กระโดดขึ้นเรือเอง
โอเคเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูคาถาของไต่นนท์นะครับ อ่ะเริ่มแล้วครับเริ่มหรี่ไฟและก็เช่นเคยนะครับน้องต้นที่กุมารประจำเรือของไต่นนท์นะครับถ้าเที่ยวนี้ได้ถึงสองร้อยนะครับ เจด้าบอกเลย เที่ยวหน้าแมคโครตัวใหญ่เลยจริงๆเที่ยวนี้ เอารถบังคับมาแก้บนไปที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเที่ยวหน้าถ้าได้หมึกเกินสองร้อยนะน้องต้น เอาไปเลยครับแมคโครบังคับวิทยุเอาละครับไต่นนท์เริ่มหรี่ไฟแล้วนะครับ
ไปแล้วครับหลีไฟแล้ว
เรามาดูนะครับ ก็เริ่มดับลงหรี่ลงหรี่ลงนะครับ เอาละครับหลังจากที่ได้ยินเสียงของไต่นนท์ส่งสัญญาณให้ร้องคำว่าอ้าวเท่านั้นแหละครับผมทีมงานก็เอาละครับ ปล่อยคันสายยอลงไปนะครับ เอาละ ต่อไปเรามาดูมาดูกันนะครับว่าจะได้มากน้อยแค่ไหน นะครับน้องต้นนะได้สองร้อยทีเดียวนะ ครับแล้วหลังจากที่ได้ ครอบลงไปแล้วนะครับ ทีมงานทุกคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอเลยนะครับผลงานจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ก็จากที่ผมประเมินด้วยสายตานี่ก็จากที่ตกปลาหมึก ก็คิดว่าไม่น่าจะได้เยอะ แต่ว่าแต่ก็ อวนเนี่ยก็จะอยู่ด้านล่างลงไปนะครับเราก็ยังประเมินอะไรไม่ได้เหมือนกัน น่าจะเยอะนะไม่มีหมึกแดงลอย ไอ้นนท์เมื่อกี้เป็นไงเห็นรอยขึ้นเยอะบ้างไหม
ประมาณห้าสิบตัวได้ครับ
ประมาณห้าสิบอ๋อ
ที่ที่เห็นนะที่ที่อยู่ข้างล่างก็ประมาณสองพันได้
โอ้โห เอาละครับ อ๋อมาแล้วมาแล้วก้นหมึกเริ่มเริ่มเริ่มมีให้เห็นบ้างนะ สวยอยู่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  ก็ถือว่าเที่ยวนี้ได้ไม่ถึงร้อยครับเที่ยวแรก ดูกันได้เยอะแค่ไหน
ตัวใหญ่สองตัวตัวใหญ่ขนาดขนาดนั้นอ่ะคือ
โอ้ตอกเลย ก็ได้ไม่ค่อยกี่ตัวเองครับเที่ยวนี้
ไม่ค่อยเยอะ
ก็เป็นไงครับไต่นนท์
ไม่ค่อยยังไม่ผ่านครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องโดนสักดอกหนึ่ง
ยังไม่ผ่าน โอเคเดี๋ยวไต่นนท์จัดอีกสักดอกนึงครับเที่ยวนี้ก็ได้ประมาณสักยี่สิบสามสิบตัว ก็ถือว่ายังน้อยๆอยู่นะครับเดี๋ยวต้องรอแต่นนท์บอกว่าเดี๋ยวรออีกรอบนึงครับเดี๋ยวลองจัดอีกรอบนึงครับเราตอนนี้ก็หลังจากได้ครอบปุกถึงสองครั้งก็ได้ประมาณสักกี่ตัวหมึก
ได้ร้อยกว่าตัวได้
ได้ร้อยกว่าตัวก็ถือว่าก็ก็ได้น้อยสักนิดนึงนะครับก็ตอนนี้ไต่ก็มาเข้าถึงหมายตกปลาแล้ว แต่ก่อนที่จะ ได้ทำการตกปลา เป็นสิ่งแรกที่ไต่นนท์จะต้องทำให้กับลูกค้าเกือบทุกคนเลยนะครับพอมาถึงปุ๊บไม่ต้องทำอะไรสบาย คือไต่นนท์บอกว่าเพื่อเพื่อความมั่นใจในการที่ปลากินแต่ละครั้งนะครับคือว่าไต่นนท์จะเข้าเบ็ดจะเข้าสายตั้งแต่สายช็อกเข้าผูกเบ็ดให้สำหรับลูกค้าทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องนี้แต่นนท์บอกว่าเพื่อความมั่นใจ จริงแล้วเพราะอะไรถึงต้องผูกเบ็ดเองลูกค้าขี้เกียจ
เพราะลูกค้าขี้เกียจหายอะไร
<laughs> โอเคโอเค
นั่นแหละประเด็นแล้ว
โอเคแล้วก็คือสเปคบางทีบางบางบางลูกค้าบางท่านอาจจะเอ๊ะทำไมแต่นนท์เรื่องมากนะต้องใช้สายยี่ห้อนั้นตัวเบ็ดยี่ห้อนั้น คือจากประสบการณ์ที่ตัวผมเองคือแบบว่า จริงๆนะถ้าเราแต่นนท์บอกว่าถ้าโดนแล้วเนี่ยก็ไม่อยากให้พลาด ของที่สั่งสเปคไปก็คืออาจจะมีราคานิดนึงแต่คือพอโดนแล้วก็อยากให้ลูกค้าทุกคนได้ปลาพลาดไปหลุดไปขาดไปก็จะได้ไม่ต้องบ่นที่หลังโอ้ลูกนี้น่าจะอย่างที่แต่นนท์พูดเนาะ เออเนี่ยฮะทุกครั้งเนี่ยเข้าเบ็ดให้เรียบร้อยครับลองมาสัมผัสดูครับแล้วเดี๋ยวจะได้รู้ว่าไม่ได้เป็นอย่างที่โม้ โม้กว่านั้นเยอะ เอาแล้วครับข้างหลังตัวแรกครับเปิดแล้วสกัด สกัดครับโอ้ มาแล้วเปิดโดยพี่หนุ่ม เฮ้ยเจ้าของเป็ดอยู่ไหน ไอเดียว ไอเดียว โอ้ยโดนแล้วครับ โอ้ วิ่งไหมโอ้ ครับตัวแรกดูสิครับเป็นอะไรเรามาดูกันนะครับ
มาดูกันครับว่าเป็นอะไร
เฮ้ยเปิดทริปแล้วครับ นอนไปเถอะมึง
เอาแล้วครับเอาแล้วมาแล้ว
เกี่ยวเหยื่อลงเปลี่ยนใหม่เมื่อกี้นะ ครับ
นี่เลย
พี่หนุ่มสู้ๆ ขอไฟฉายผมหน่อยเดี๋ยวไฟฉายอยู่ในกล่องส้มอะครับ
มา มา
มาดูจะม้วนเดียวไหม
มา
แม่งหมาน เนี่ยมันหมาแต่นนท์ก็บอกไงว่าเขาบอกไอ้คันหมานเนี่ยตัวเนี้ย ชอบไปว่ามันจัง
มาถึงมา
อังเกยร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นไง
มา มาแล้วอังเกยมาแล้
อังเกยไซส์สวยครับโอ
วสายสวยด้ว้ย
ย มาแล้ว
มาอังเกยครับอังเกย
สองสองสองเปิดเลย สองสองไปที่คนสองที่คน
สายสวยด้วย
สองที่คน อ่าโอ้มามาขอขอขอ
ขอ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 
มาแล้วครับ
ผมว่าหมด
โอ้ยมี อ่า มา โอ้ยมาแล้วครับตัวแรก นี่ครับผม อังเกยครับไซส์สวยครับผมเป็นไงฮะนี่ไซส์ประมาณ สามสี่ โลได้ครับตัวนี้ นี่ตัวแรกครับผม เดี๋ยว มาดูกันอีก โอเค นี่ครับลุมรอบลำเลยครับตอนนี้สองคันครับนู่นอีกคันหนึ่งครับตอนนี้ โอ้ สุดยอดกดครับ เฮ้ย เออตั้มนู่นนู่นถ่ายมุมนี้แล้วยิงไปนู้นเลยได้ทั้งสองคันเลย เออ โอ้ครับ นู่นอีกคันครับท้ายเรือครับตอนนี้ถือว่ากินดีเลยครับ มาทายว่าปลาอะไร โอ้เกยครับ โอ้ลุมรอบลำจริงๆครับผมตอนนี้ ข้างหลังบอกเป็นกระมง อังเกยครับอังเกย เร็วเร็ว สุดยอดโอ้โหนี่ครับผมผลงาน นะ
ใจสวยครับประมาณนี้
นี่ครับนี่
ไหนครับไหนดูไซส์หน่อยครับโอ้โหไซส์สวยเลยครับ
นี่ครับนะ
ยอด
เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ผลงานจะเป็นยังไง รออีกแป๊บนึง
อันนี้ตัวมาแล้ว
อ่ะสองตัวสองตัว มาดิโอ้โหครับ
ไหนไหนไหนดูไหนดู
นี่
โอ้โหสุดยอด
อ่ะ
เดี๋ยวให้ทานกัน
โอเค